สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับ มื้อนี้ได้เข้ามาบ้านพักเข้ามานอน มาฮอดตั้งแต่เช้าๆพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกๆท่านนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่บ้านเหลื่อมครับพี่น้อง บ้านเหลื่อม อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ก็เลยได้เข้ามาบ้านพัก เข้ามานอนบ้านพัก เพราะว่ามื้อนี้ทำการแสดงอยู่อำเภอโกสุมพิสัยครับ ใกล้ๆบ้านครับ ก็เลยเข้ามานอน พักผ่อน เพื่อสิเก็บแรงไปสู่งานต่อมื้อแลงทำการแสดง นี่ครับบรรยากาศยามเช้า อู้ หนาวครับพี่น้องหนาวแล้ว บ้านเราหนาวแล้ว บรรยากาศกำลังดีครับ ไม่มีใครเลย นอน บรรยากาศ แสงแดดอ่อนๆ บริเวณบ้านพัก โดมบักใหญ่ครับพี่น้อง จอดรถ จอดรถศิลปิน ทีมงาน แดนเซอร์ แดดกำลังสิออกพี่น้อง แดดกำลังสิออก ชมบรรยากาศยามเช้าครับ บรรยากาศยามเช้า สินอนเอาแรงซะก่อนล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สินอนเอาแรงซะก่อน บ๊ายบาย จักหน่อยจั่งบ๊ายบายพู้นล่ะ จั่งสิ เอ่อ ไปงาน เข้ามานอนพัก พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ บ้านพักยามมื้อเช้า รถตาฮักเนาะพี่น้องว่าบ่ เฮ็ดตะเปาะอยู่แหม ตาฮักอีหลี รถบอส เฮ็ดตุปุอยู่ตาฮักคันแม่นคนคันแม่นเด็กน้อยก็สิ ประมาณ หกเจ็ดปีนี่แหละเนาะ เฮ็ดเตาะเอาะแหม เป็นเป็นเด็กน้อยก็สิเป็น ตายิกนี่ล่ะ จอดเฮ็ดตุปุอยู่ บรรยากาศดีมาก ยามมื้อเช้า นอนเอาแรงซะก่อนพี่น้อง สิกินข้าว กินข้าวแล้วก็สินอนเอาแรงจัก สักครู่ยาวๆอยู่ สักพักยาวๆอยู่ นอนตื่นแล้วจั่งสิไปงาน